สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอ present ของ TADA ยุ้ยและทีมงาน TADA Pro ได้จัดทำวิดีโอ present ชุดนี้ขึ้น เพื่อแนะนำสินค้าและวิธีการใช้ให้แก่ลูกค้าทุกท่าน ลูกค้าสามารถติดตามผลงานของเราได้ทาง Facebook และ YouTube เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เชิญรับชมได้เลยค่ะ
หลังจากเรา patch แอล อี ดี ได้ ห้า channel แล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วเราก็ ลองโปรแกรมเล่น อาจจะเข้าใจแล้วนะครับ คือเรารู้ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยคือเป็นชุดไฟ แอล อี ดี บนเวทีนะครับ ทีนี้ ผมก็จะมา patch beam สองสามศูนย์นะครับ beam สองศูนย์ เราก็ต้องมาเริ่มที่ หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ในที่นี้ผมใช้ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ สี่ตัว สี่ชุด ชุดหนึ่งเนี่ย คุณจะใส่ไปสักชุดละสี่ก็ได้ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สามสิบสอง สี่ สี่ สิบหก ครับ ถ้ามีตังค์ซื้อเยอะๆนะครับ ไฟอย่างบ้านเราก็อย่างมากก็มี พาย แอล อี ดี บีม นะครับ แล้วก็ อะไรล่ะ smoke ไม่เกินนี้หรอกครับ หลักๆนะครับ บ้านๆอย่างเรานะครับ ก็หลังจากชุดเนี้ยห้าชุดนี้เป็น แอล อี ดี ไปแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่ม ใช้งาน beam กันต่อไปนะครับ ตัวนี้บันนั่งไปแล้วหนึ่ง ยี่สิบ นะครับ หนึ่ง สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะครับ beam เราก็มาเริ่มที่ตัวนี้นะครับ beam คุณตั้ง address ตัวแรกที่ห้าสิบนะครับ ห้าสิบ แล้วก็คูณไปอีกยี่สิบ ตัวที่สองที่นั่นเจ็ดนะครับ เป็นเจ็ดสิบนะครับ คูณไปทีละยี่สิบ บวกไปทีละยี่สิบนะ ตัวที่สามเป็นเก้าสิบ ตัวที่สี่เป็นร้อยสิบนะครับ นี่คือสี่ตัวนะครับ เริ่มที่ channel หก ห้าสิบ แล้วก็คูณไปนับนับไปในใจนะครับ ยี่สิบ ห้าสิบ นึกในใจ เจ็ดสิบ เก้าสิบ ร้อยสิบ นะครับ นี่คือสี่ตัว คือที่บอร์ดเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ คุณไปตั้ง address ที่ที่ beam นะครับ ให้ตรงตามนี้ ห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ ร้อยสิบ นะครับ เริ่มที่ channel หก คือที่บอร์ดเนี่ยคุณยังไม่ต้องทำอะไร คุณดูจะดูวิดีโอเสร็จแล้ว คุณก็ไปตั้ง ไปตั้งที่ beam ให้เรียบร้อย นะครับ พอตั้งเสร็จแล้ว ก็ลองมาดันดูนะครับ ก็จะมี dimmer นะครับ สอง strobe สาม pan tilt สี่ color zoom ห้านะครับ ห้า zoom focus หก global เจ็ด global function นะครับ ก็ลองดู ลองดูนะครับ อีกทีนะครับ beam เริ่มที่ channel หก ตั้ง address ตัวแรกเป็นห้าสิบ ตัวที่สองเป็นเจ็ดสิบ ตัวที่สามเป็นเก้าสิบ ตัวที่สี่เป็นอะไรครับ ร้อยสิบนะครับ ลองลองตั้งดูครับ